อาด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้โห
เหนียว
อีแม่เฮ็ดหยังจ้า
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว ลาบเหนียวพี่เหลอ
ลาบปลาตองลาบแล้ว
ลาบแล้วปลาตองบ่จ้า อีแม่คือได้ปลาตองเนาะจ้า
ตองน้องเมย์เอามาเฮ้อะ
ปลาตองน้องเมย์เอามาเฮ้อน้องเมย์คือเพอ หลานข้างบ้านบ่
หลานเพ้อ
หลานเพอหลานเพอข้างบ้านจ้า เพิ่นคือได้ปลาตองเอามาเฮ้อ
หัวไปใส่เบ็ด
โอ้โผน้องเมย์ไปเซอร์เบสบ่ เพิ่นเซอร์เบสได้ปลาตองจ้าพี่น้อง หลานข้างบ้านพี่น้องข้างบ้านเนาะจ้า ไทบ้านเดียวกันนี่ล่ะ
ไป
เพิ่นไปเซอร์เบสได้ปลาตอง เพิ่นเลยเอาปลาตองมาให้แม่จ้ะแม่ก็เลยจะเอ็ดลาบเนาะค่ะมื้อนี้ เอ็ดแต่เวน แบ่งไปให้อันน้องเพิ่นกินนำเนาะจ้ะแบ่งไปให้เจ้าของป่านำค่ะ ตอนนี้อีแม่ก็ กำลังตำปลา
เหนียวเหนียว
โอ้ยเหนียวแฮงปู้ เครื่องปรุงก็จะมีอย่างแน่จ้ะแม่
คิดเขาโห
อันนี้ผักหอมโบหอมเป๋เบอร์มะกรูดนำนะจ๊ะ ผักหอมโบ หอมโบหอมเป๋กับเบอร์มะกรูดจ้ะ แล้วก็มี พริกป่นข้าวคั่ว ก็มีผงนัวเนาะจ้ะ
มะนาว
มีมะนาวนำบะ เสิร์ฟมะนาวนำจ้ะพี่น้อง <laughs> เมื่ออีแม่กลุ่มตำเนื้อปลาค่ะ ตำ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  เมนูลาบปลาตองจ้ะลาบแล้วปลาตองเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวแลงน้ำเดียวเด้อจ้า ว้าว อีแม่ใส่หยังลงไปแน่จ้ะนี่นะ
ข้าวไหม้ พริก
พริกป่นกับข้าวคั่วบ่จ้ะ ใส่พริกป่นข้าวคั่วลงไปแล้วเนาะจ้าแล้วก็มา คนคนโคเลโคเลโคเลเนาะจ้าให้เข้าเนื้อเข้าหนังกันค่ะ โอ้ เสิร์ฟผักหอมหลายๆนะจ๊ะพี่น้อง มันจังแซ่บค่ะ จังหอม หอมโบหอมเปเบอร์มะกรูด เอาลงเลยบะ หั่นแล้วก็ลงเสือโคกเลยเนาะจ้าเบอร์มะกรูด แม่ก็ทำการโคเลต่อไปจ้ะ เอาหอมโบหอมเป เบอร์มะกรูดเสิร์ฟลงไปแล้วจ้า หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมแล้วจ้า หอม อันนี้เนื้อปลาแม่ตำโคเลเสิร์ฟกับน้ำปลาร้าที่แม่เอาไปต้มเนาะจ้ะ ถ้าเหนียวเกินไปแม่เติมน้ำบ่จ้ะ
อืม
ถ้าเหนียวโพดแม่ก็เติมน้ำปลาร้าต้มเนาะจ้ะ กวนกวนโคเลโคเลโคเล อย่าเอาคำเข้ามาตุ้ยคือตำอันป่นกระปูเด้ออีแม่ <laughs>
ทางลุงวัดพาเฮ็ด ก็คนคนยกขึ้นจั่งซี้ คันมันยังหยุดอยู่แนวนี้ก็ใส่น้ำอีก
มา
มันแหลว
ต่อไป ใส่ผงวิเศษ ป้า ป้าดอีแม่ ก็ตะยานแท้ เชือก ป้าด หนึ่งช้อนชา เต็มเต็มพูนพูน ผงนัว เสือหลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปแม่ก็ใส่ผักลงไปจ้า เสิร์ฟผักหอมโบหอมเปรย์ลงไปค่ะ โอ้ยเต็มโคกอะยะ เออเออยุงกัด หอมหอมค่ะ แม่เอ็ดแล้วแม่ปรุงแล้วก็จะเอาไปคั่วเนาะค่ะ มีตากินดิบค่ะ ควัดควัดขวดขวด ลาบปลาตองเต็มครกเลยจ้าพี่น้อง
ยุงบ่กินขาบ่
กางเกงขายาวอยู่ ใส่กางเกงขายาวอยู่จ้าคุณแม่ กินแขนพี่นะ แม่ใส่พริกป่นลงไปอีกจ้า แม่ชิมดูแล้ว พริกป่นยังไม่ถึงค่ะ ความเผ็ดยังไม่พอ ใส่พริกป่นลงไปอีก แล้วแล้วจ้า ลาบปลาตองเสร็จแล้ว เอาไปคั่วค่ะบัดทีนี้ จะไปคั่ว ลาบปลาตองเสร็จแล้วจ้า เอาไปคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยหอมหอมค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินลาบปลาตองน้ำเดียวค่ะ
อืม ระยะก็มาเด้อ
มาเด้อจ้า อันนี้แม่จะตักแบ่งไปให้น้องข้างบ้านเนาะจ้า ข้าปลาตองเพิ่นเอามาให้ <laughs> ทำแบ่งกันกินจ้ะ ค่ะ อุ้ยแต่แซ่บค่ะ น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินลาบปลาตองน้ำเดียวค่ะ เมนูอีสานบ้านเฮาล่ะเบ้อ เดี๋ยวไปส่งน้องเขาก่อนจ้า
เอาลาบ
ปลาไปส่งน้องก่อนจ้า น้องดื้อน้องสวย แม่เด้ เอ๊ะเผอกินแรง ผัดกะเพราบะ ป้าลาบปลามาส่ง
แม่เอาลาบปลามาส่ง
ทำอะไรกินจ้า เอาลาบปลามาส่ง ลาบปลามาส่งจ้า